พี่น้องเมื่อคืนนี่ฝันดีดีหลังจากเชิญองค์ปู่ศรีสุโธมาลานพญานาคเบิกทรัพย์เนาะ ลานธรรมนาคเทวีเนาะจ้ะกะฝันดีแห้งค่ะ เมื่อคืนนี่ฝันเห็น เห็นไอ้นาคีที่เฝ้าปู่ศรีสุโธเนาะค่ะ เพิ่นว่าปู่อยู่ทางในเพิ่นกำลังเฮ็ดบายศรีว่าซั่นเบิกทรัพย์ก็เลยว่า บ่สิถามทางเมื่อบ้านซื่อๆดอกเลยว่าจั่งซี้ในฝันเนาะแต่ว่างวดนี้สิมีโชคอีกเด้อพี่น้อง เบิกทรัพย์สิฟันให้ชุดปลดหนี้หางเดียว ให้ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาเหยียบไว้เนาะค่ะเนาะให้สายบุญของเฮาได้ปลดหนี้ปลดสินขอให้ถือขอให้มาเด้อให้ได้เงินนำกัน ผู้ใดพิมพ์รอรอไว้เด้อค่ะ แต่ว่าได้มาต่องวดนี่คือสี่สี่กับสี่ห้าเนาะแต่ว่าตัวเน้นๆยังบ่ทันบอก
มันยังไม่ได้
กันก็สิใกล้มือเนาะเดี๋ยวเสียงปู่กับย่าให้คักๆก่อนสิฟันหางเดียวเด้อพี่น้อง